ครับสวัสดีครับ พี่น้องชาวรถเกี่ยว FC ช่องรถเกี่ยวข้าวบ้านทุ่งใหญ่ วันนี้เราจะมาพาชม เจ้าคูโบต้าน้อย DC 70คันนี้ คันนี้เป็นรถของลูกค้าเก่าครับ ปีนี้ได้มาเสริมออปชั่น ชุด ช็อปปันหน้า แล้วก็มี ใส่แต่ด่วนแล้วจะพาดูว่า เราจัดวางตำแหน่งอุปกรณ์ยังไงครับ เริ่มต้นจากตัวนี้เลยครับ ปั๊มตัวนี้ครับเราใช้เป็นปั๊มลมไฟฟ้าของเบนซ์นะครับ แล้วก็เดินมีระบบเดินรีเลย์เดินอะไรมีชุดไฟ แสดงฐานะการทำงานทุกอย่าง เนี่ยเวลานั้นก็มีสวิตช์แยกต่างหากครับ พอลมมันได้กำหนดมันก็จะตัดของมันเอง ว่ามีตัว เป็นตัว pressure valve ครับอยู่ด้านหลังเนี่ย วางไว้กับถัง แล้วก็มีชุด ตัว เขาเรียกตัวอะไรตัวควบคุมแรงดันนะ ตัว pressure ตั้งปอนด์ว่าเราจะใช้ลมกี่ปอนด์กี่ปอนด์ไปปั่นชุดหน้า แล้วก็ดูการวางระบบครับมันก็จะประมาณนี้ ชุดช็อปก็จะไว้ตำแหน่งนี้ครับ เก็บสายให้เรียบร้อย เดินสายมา แนบ กับใต้คอนโซลรถแล้วก็มาเจาะโผล่ขึ้นตรงนี้ครับ ส่วนถังลม ตำแหน่งถังลมเราจะวางไว้ตรงนี้ครับ ไม่เกะกะ ไม่รก service ง่ายด้วย แล้วก็เวลา ซ่อมพวกท่อชุดท่อส่งข้าวท่อเข้าดีตั้ง แล้วก็พวก ท่อกับพวกคลีบไม่มีปัญหาครับไม่ต้องถอดเพราะว่าไม่ติดอะไรไม่เกะกะ มันอยู่ในตำแหน่งที่ ไม่เทอะทะเอาง่ายๆ แล้วก็จะมีมา ไล่ชุดรอบหน้าเกี่ยวไหมครับ เพราะว่าคนขับบอกยังไม่สะใจเท่าไหร่ <laughs> เพราะใช้รอบค่อนข้างสูงแล้ว รอบหน้ามันเกินก็เลย เนี่ยตัวนี้ครับ ไล่ชุดหน้าใหม่ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรก็มีแค่ ทำ นะตัวนี้ให้เป็นลูกปืนครับใส่ลูกปืนอาจจะระบีได้ แล้วก็เป็นชุดข้างในก็เป็นลูกกลิ้งเข้าไปเป็นลูกปืนทั้งหมด ไม่ใช้ซูเปอร์ลีนแล้ว ทนทาน ใช้กันยาวๆเลย ฝั่งนี้ <coughs> เนี่ย ให้เป็นลูกปืนครับเนี่ย ให้เป็นลูกปืนแปลงเป็นลูกปืน ให้เป็นลูกปืนจับ แล้วก็เนี่ยครับ ชุด ลูกรอกสายพาน ปั๊มตัวเดินครับ แปลงใส่เป็นลูกรอกที่มันอัดจระบีได้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ก็อัดจระบีได้ มันจะลดการสึกหรอของตัวนี้ครับบูทถ้าใช้ไปนานๆปุ๊บเราไม่อัดจระบีปุ๊บบูทมันจะสึกแล้ว ขาลอกมันจะเอียง พอเอียงปุ๊บมันจะกินสายพานสายพานมันจะตึงเส้นเดียว หย่อนเส้นหนึ่งเพราะลูกรอกตัวนี้มันเอียง แล้วก็ที่สำคัญคือของมากับรถเดิมๆอ่ะ มันอาจจะระบีไม่ได้พอเราใช้เป็นนานปุ๊บ แตก ก็มีแต่รื้อออกมายาก พวกนี้อาจจะระบีได้มันจะยืดอายุการใช้งาน ได้นานขึ้นแล้วก็ตัวลูกกลิ้งครับมันจะเป็น ลูกกลิ้งเหล็กหล่อนะใช้ได้ยาวๆเลย เนี่ยครับชุด ช็อปเนี่ยวางไว้ตำแหน่งนี้ สนใจไปทำแบบได้ครับทำตามได้ครับไม่ห่วง หรือลูกค้าท่านใดสนใจอยากให้อู่ ไปติดตั้งหรือว่าติดตั้งให้ก็ โทรมาได้ครับเบอร์โทรก็เบอร์เดิม 0951280087 เดี๋ยว ในเพจเขาจะลงไว้ให้ครับใน YouTube ในคลิปเดี๋ยวเขาจะลงไว้ให้ แล้วก็มาเจอครับพระเอกครับนี่ครับ สถานทุ่ง <laughs> ด่วนด่วน แต่ด่วน เจ้าของรถบอก เดิมๆไม่สะใจ เอาลั่นทุ่งไปเลย อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรมากครับเดิมๆก็มีชุดลูกรอกแปลงลูกรอกสายพานตัวนี้ อาจจะบีได้แล้วก็ เป็นชุด แว่นตา ตอนนี้ยังไม่ใส่หัวอัดก็อาจจะบีได้ตัวนี้ สายพานมัน ตัวนี้จะได้ไม่เอียงแล้วก็จะได้ใช้นานๆของเดิมชอบเอียงแล้วสายพานตัวนี้ชอบตกชอบพลิก อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเพราะว่าทำเกือบจะหมดแล้ว เดี๋ยวเรามา รีวิวระบบการทำงานให้ดูครับ เนี่ยรวมๆครับตำแหน่งวางตรงนี้ วางตรงนี้แล้วก็ชุด เก็บสายไว้อย่างนี้ใครลูกค้าท่านใดสนใจอยากทำตามได้ครับไม่ห่วง หรือโทรมาปรึกษาได้ครับ <coughs> รวมๆระบบ ที่วางครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามา รีวิวการทำงานให้ดูครับ
ครับเดี๋ยวช่างอุ้ยจะเทสระบบการทำงานให้ชมกันนะครับผม ก็ช่วงตากครับเป็นระบบเหมือนรถใหญ่นะครับ ลูกสางแล้วก็เกลียวดัน ออสปริงครับผม เกี่ยวกับงานเฉลี่ยก็สอบถามเข้ามาได้ครับเป็นงานเลสทั้งใบครับผมทั้งลูกครับ ข้างหน้าก็เป็นกรอบลมครับ ระบบรถใหญ่ ก็ แค่ นิ้วกระดิกนิดนึงครับผม <laughs> แต่ด่วนครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับผม สอบถามเข้ามาในคอมเมนต์ช่อง YouTube หรือว่า ช่องทางเพจก็ได้ครับผม แต่ด่วนครับผม แต่ด่วนสะใจกว่าเดิมครับ โอเคครับผมไงชื่นชอบก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ได้ครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผมฝากกดติดตามนะครับผมในช่องทาง YouTube แล้วก็เพจอู่ส.รุ่งเจริญการช่างครับผม คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม <laughs> วันนี้สวัสดีครับแม่ค้าตกใจสวัสดีครับผม